สวัสดีครับ ผมอยู่ในงาน Smart SME Expo ครับ ก็มาเจอพี่เปียก พี่นรินทิพย์ผู้ที่จัดงานฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องให้ท่านเดินขึ้นมาหน่อย เวลา นี่มีเวทีมวยด้วยนะไตร
มีเวทีมวยสอนด้วยครับ
สอนด้วยเป็นแฟรนไชส์ด้วย นี่เขาขึ้นไปในเวทีมวยแล้วนะ
ครับ มีสิบสามสาขาครับ มวย อ๋อเป็นแฟรนไชส์ด้วย ว้าว
เวทีมวย
มีเวทีมวยเป็นแฟรนไชส์
พิงเชือกนะยืนพิงเชือก แล้ว
ล้านห้านี้ได้เวทีมวยด้วยเหรอคะ หนึ่งจุดห้าล้านนี้ได้เวทีด้วยเหรอคะ
เฮ้ยไตรนี่เป็นครูมวยพี่นะเดี๋ยวต้องครูมวยขึ้นมาหน่อย อ่ะครูมวยมาเร็ว เดี๋ยวไปสอนต่อด้วยนะ
อ้าว ได้พี่
เอ๊ยยังท่าไหนดีท่า boxing เดี๋ยอ่า
นี่ให้พี่เปียกพาทัวร์
เฮ้ยไตร กล้องนี้ไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่ให้สัมภาษณ์เธอ
นี่ฮะ นี่กล้องพี่เปียก
อ่ะพี่ให้สัมภาษณ์ไตรอ่า
ไป่ะพี่เดินกันดีกว่า
สดหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปตัดต่อนิดนึงครับ สงสัยว่าทำไมพี่เปียกถึงได้ลุ่มหลง SME ขนาดนี้ฮะ
รับเลยรับเลย เขาจะให้พี่ไปซ้อม อ๋อทำไม
เออใช่ใช่พี่ถึงหลงไหล
เพราะ SME เป็นเป็นเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องของคนตัวเล็กไง พี่อยากที่จะช่วยคนตัวเล็กให้มีที่ยืน นะฮะให้มีโอกาสที่จะทั้งเริ่มต้นทำในสิ่งที่เขารักเขาชอบ แล้วก็ทำยังไงเขาจะทำมันได้ประสบความสำเร็จอันนี้คือสิ่งที่พี่สนใจและทำมาตลอดทั้งสิบห้าปีเต็มเลย นะฮะทำตั้งแต่เรื่องของการให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจนะฮะทำเรื่องของการอบรมทำเรื่องของการพบปะแมทชิ่งทำเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทำเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วก็รวมถึงเรื่องของการขายขณะนี้พี่ทำเรื่องของ อีคอมเมิร์ซ นะในลักษณะของการขายบนแพลตฟอร์มของออนไลน์นะคะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ SME นั้นเนี่ยประสบความสำเร็จ และมีโอกาสที่จะค้าขายในโลกยุคใหม่ นะคะในโลกยุค
แต่
สี่จุดศูนย์
แต่ผมมีความสนใจในเรื่องแบบ subconscious แบบจิตใต้สำนึกว่าในวัยเด็กสิ่งที่จะทำในอย่างนี้ได้มันต้องมี
ค่ะ
แรงบันดาลใจในวัยเด็กครับพี่เห็นหรือว่าพี่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ SME หรือเปล่าในวัยเด็กของพี่ฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าพี่ทำข่าวมานานมากกว่า
อือฮึ
นะคะ สิบห้า ปีแรกของการทำงานพี่เนี่ยทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ข่าวสาร แล้วก็มีโอกาสได้เห็นธุรกิจขนาดใหญ่ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มันกระจุกตัวอยู่ในคนไม่กี่กลุ่ม
อืม
แล้วก็พี่ก็มีส่วนในการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในเรื่องของทิศทางนโยบาย แล้วก็การทำงานของรัฐ แล้วก็พี่ก็มองเห็นว่า ถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยไปไปผูกพันไว้กับคนเพียงกลุ่มเดียวคือคนตัวใหญ่ เวลาที่มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เวลาผลกระทบเนี่ยมันกระทบทั้งสังคม แต่ที่พี่มองไปถึงคนตัวเล็กตัวน้อยว่าทำยังไงที่ เอ่อ คนคนเล็กคนน้อยเนี่ยที่เป็นคนธรรมดานะชาวบ้านธรรมดา
อือฮึ
คือคนที่ไม่ได้ต้องร่ำรวยมาก่อน
โอเค
ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในคนที่แบบโอ้เป็นทายาทธุรกิจแสนล้านหมื่นล้าน ถึงจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้พี่สนใจว่าเฮ้ยทำยังไงคนทุกคนเนี่ยที่เขาถ้าเขาอยากอะ ถ้าเขามีความฝันน่ะที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยเขาควรจะทำได้อะ
เอาละทีเนี้ยผมมีคำถามจะถามพี่เนี่ยนะพี่คลุกกับ SME มานาน คือโอเค grit grit G R I T แปลว่าความอดทนความกล้าหาญใช่ไหมฮะ
อืมอืม
คนทำ SME เนี่ยกล้าหาญทุกคนแต่ว่า บางอย่างเนี่ยมันได้พิสูจน์เลยว่าเราขยันทั้งชีวิตอ่ะมันไม่รวย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่มาทำ SME อย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่เปียก ในนะที่อยู่ในวงการเนี่ยมีวิธีการ shortcut ไหมฮะ
ที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จให้เร็ว
ประสบความสำเร็จเร็วใช่มันมันต้องเร็วไม่ต้องเร็วมันมันจะต้องเร็วระดับหนึ่งไม่ใช่ว่ามาออกงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ
อ่า ใช่ใช่ วิธี shortcut ที่เร็วเนี่ยนะคะหนึ่งเลยก็คือว่าต้องรู้จักตัวเองให้ดี
ใช่วิธี shortcut อืม
ต้องรู้จักตัวเองในลักษณะที่ว่าของเราเนี่ยมันมีอะไรเด่น
อืม
นะคะที่แตกต่างกว่าคนอื่น
อืม
นะคะแล้ว บอกออกมา
อืม
หาวิธีในการบอกบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองออกมานะคะโลกยุคใหม่นะคุณจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย story ของคุณเนี่ยมันมีความสำคัญมากอย่างสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าถ้า ถ้าเอ่อ คุณไม่มี location ที่ดีเหมือนกับทฤษฎีการตลาดสมัยเดิมอ่ะ
อ่า อ่า
จะรวยต้องมี location location และ
อ่า
location แต่โลกยุคใหม่ location มันอยู่ในโลกของออนไลน์มันอยู่ในโลกของดิจิทัลเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณสามารถที่จะ อ่า positioning ตัวคุณเองในโลกของออนไลน์ได้ digitize ตัวเองให้อยู่ในโลกของออนไลน์นะคะคุณก็จะสามารถที่จะ
อ่า
connect
อ่า
กับ connect กับคนที่เป็นลูกค้าคุณลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหรือว่าคนทั้งโลกที่จะใช้บริการของคุณ
เอา อ่ะเอาของจริงเลยดีกว่าพี่เปียกนี่นี่นี่เขามาออกงานกับพี่เปียกเนี่ยเนี่ยกาแฟหอมละมุน
อ่า ค่ะ โรงแรม
กาแฟบานเบิดเต็มไปหมดพี่
คั่วกาแฟ ค่ะ ค่ะ
จะรวยเร็วกับกาแฟได้ยังไงเออทั้งที่มันมีคนเต็มไปหมดเออใช่ใช่
รวยเร็วกว่ากาแฟใช่ไหม อ่า หนึ่งก็คือว่า
เนี่ยของจริงเลย
รสชาติก็ต้องเรียนรู้รสชาติกาแฟที่อร่อยนะคะถูกปากคนที่สองคือ
อ่า อ่า
แบรนด์
อ่าแบรนด์แบรนด์
นะคะ ต้องมีแบรนด์ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ต้องมีวิธีการในการสื่อสารนะคะกับคนที่คิดว่าจะขายกาแฟอยู่ใน location นี้คุณก็ต้องหนึ่งเลยคุณต้องสร้าง Facebook Facebook ของคุณเลย
อ่า
นะคะเพื่อที่จะบอกว่าคุณอยู่ตรงนี้นะคะแล้วว่าคุณคุณมีวิธีการที่จะสื่อถึงคนในกลุ่มใกล้เคียงอย่างไรนะคะก็ใช้ digital marketing นะคะในการที่จะในการที่จะเอ่อเอ่อสื่อถึงคนรวมทั้งโปรโมชั่นใหม่ๆมันก็มีทั้งสองด้านด้านนะคะถ้าคุณยังต้องผูกพันกับ
อ่า
location คุณก็ใช้ใบปลิวผสมไปด้วยก็ได้
อ่า
ในขณะเดียวกันก็ใช้โลกออนไลน์ในการที่จะบอกว่าคนในระยะคุณสามารถขณะนี้เวลาคุณทำ Facebook เนี่ยคุณสามารถที่จะยิงไปถึงลูกค้าในกลุ่มที่อยู่ในบริเวณสักสิบกิโลเมตร หรือห้ากิโลเมตรรอบจากคุณ center จากคุณนะคะแล้วก็ยิงโปรโมชั่นไปหาเขาอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะเพราะว่าแน่นอนแหละคุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้กำลังทำตลาดสมมุติว่าคุณอยู่ตรงเมืองทอง
อือฮึ
คุณไม่ได้ทำกำลังทำตลาดกับคนบางกะปิแต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะทำตลาดกับคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหาเครื่องมือบางตัวยิงตรงถึงเขานะคะคุณก็จะมีโอกาสขายแล้วก็ประสบความสำเร็จคุณต้องการวันละกี่แก้วหรอคะ
อ่า
ต้องการแค่วันละร้อยแก้วนะคะต้องการลูกค้าร้อยคนคุณทำยังไงโจทย์มันเฉพาะมากเพราะฉะนั้นหาวิธีการเฉพาะสำหรับ ลูกค้าแต่ละกลุ่ม
และไอ้พวก
นะคะ
อันนี้ก็คือพวก stage แรกที่แบบเป็นเล็กๆอะกาแฟเล็กๆแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อบางคนทำมาสักพักพี่
ค่ะ
เข้ามาปีที่สิบปีที่สิบห้าติดลม
อืม อืม
ติดลมหนี้เยอะเบื่อ
อืม
อ่าหนี้เยอะแล้วก็เบื่อ
อืม
พี่เปียกมี มีไอเดียหรือว่ามี
ถ้าเบื่อก็
คำแนะนำคำแนะนำที่จะให้หลุดจากกรอบเดิมๆยังไงเพราะ SME เนี่ยมันมันทำแล้วมันออกไม่ได้นะ
ความจริงแล้วถ้าเบื่อก็ทำได้อีกตั้งหลายอย่างนะคะคือหมายความว่าก็หาอย่างอื่นมาขายถ้าคุณยังชอบขายของอยู่หรือว่า
อ่า
location ของคุณเนี่ยอย่างตอนนี้นะคะเรากำลังผ่านบูธของททท
อ่าอ่าอ่าบลทอ่า
นะคะเขามีแคมเปญเรื่องของการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านเก่าให้เป็น boutique hotel ร้านกาแฟของคุณก็เช่นกันถ้าเกิดว่าร้านกาแฟของคุณสวยงาม unique นะคะคุณก็ แล้วคุณมีบ้าน นะคะซึ่งเป็น สวยงามมีลักษณะที่จะสามารถให้คนอื่นจะมาแบ่งเช่าได้เนี่ยคุณก็ไปสามารถเปลี่ยนตัวเองไปเป็น
อืม
boutique hotel ก็ได้
อืม
นะคะซึ่งวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะคะเล่าเรื่องราวของคุณถ่ายคลิปตัวคุณเองนะคะลงไปในโลกของออนไลน์นะคนก็จะติดต่อคุณหรือไม่งั้นพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่เขารวบรวมห้องเช่าต่างๆเหล่านี้เขาก็จะดึงคุณเข้าไป ค่ะ
อืม ถ้าสมมุติพี่เปียกถ้าสมมติพี่เปียก สมมติพี่เบื่อธุรกิจนี้พี่ออกออกจากธุรกิจ
ก็ขายทิ้งก็ได้นะคะ
อ่าสมมติพี่ขายได้อ่ะพี่
ขายได้อะขายทิ้งไป
พี่เข้าตลาดพี่กลับไปเป็น
ค่ะ
SME ได้เงินก้อนหนึ่งมา
ค่ะ
พี่เปียกอยากจะทำอะไรฮะเอออยากจะทำอะไรที่เป็น new business ใหม่
โอ้ย New business เนี่ย
ที่ไปที่ที่ที่จะต้องลุยแล้วก็ชนะคนอื่นเลย ที่เป็นเบอร์หนึ่งเลย
พี่ เป็นเบอร์หนึ่งเลย อันนี้มันตัวพี่เองหรือว่า
ใช่
SME คะ
พี่ดิพี่อันนี้คือตัวพี่แล้ว
เพราะตัวพี่เองเนี่ย
เพราะว่า
พี่ปาปาวรณาตัวเองนะคะ
อ่ะพี่อยากจะทำอะไร
เดี๋ยวนี้ต้องพาไปพาไปชม
อ่ะไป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 
บูธของพี่นิดนึงนะคะคือ
อ่ะไปดูไปดู
ตอนเนี้ย ตัวของทาง พี่เองที่เป็นคนที่ทำสื่อมาตลอด สิบห้า ปีเนี่ย ขณะนี้ในโลกยุค สี่จุดศูนย์ กำลังจะ transform ตัวเองเหมือนกัน
อืม
นะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่เรียกว่า SME Solution
นี่นี่ก็กาแฟเหมือนกันเนี่ยดูดิกาแฟทั้งนั้นเลย
นะคะ ค่ะ ค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าคนไทยยังบริโภคกาแฟ น้อยนะคะ เมื่อเทียบกับหลาย ๆ ประเทศ
พี่กำลังบอกว่าเปิดมาเถอะ
เปิดมาเถอะยังขายได้ยังมีคนยังมีคนทานยังเติบโตอีกเยอะค่ะ
อ่าเปิดมาเถอะ จะต้องสู้กับ Starbucks สู้กับ Amazon สู้กับอะไรพวกนี้นะ
ก็ต้องหาเอกลักษณ์ไงคะ
ไอ้กันลักโอเค
ต้องหาเอกลักษณ์ต้องสร้างแบรนด์ตัวเอง นะคะ
อันนี้มันอันเดียวกับ ซี พี ไหมฮะ
อันนี้คือของ ซี พี ค่ะ
อ๋อนี่ของ ซี พี ฮะ
ค่ะ
อ๋อ ซี พี Retail Link เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
เครื่องกาแฟนั้นเลย
ตัวอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกว่า
อ๋อนี่อันนี้คืออะไรฮะบูธนี้คืออะไร
ถ้าเกิดร้านค้า อ่าบูธนี้นะคะ
บูธนี้คืออะไรพี่เปียกครับ
คือบูธของ People Media Group ผู้จัดงาน
ว้าว
อ่า วันนี้เราพัฒนาตัวเองมาสิ่งที่เรียกว่า Total SME Solution นะคะ นั่นหมายถึงว่า การที่เราอยู่ในวงการมานานก็อย่างที่คุณ
ไตร
ไตร
อ่า
แหมตื่นเต้นลืมชื่อเลย น้องรัก
ไม่ไม่ปกติไม่ได้ออกทีวีไม่ได้ออกทีวีครับ
นะคะ เนี่ย เพราะว่าอันนี้โลกยุคใหม่นะคะ ทีวีเล็กมากเลย ไม่ทันสังเกตว่าเป็นทีวีค่ะ
อือฮึ
คืออย่างนี้ค่ะ การเป็น SME นะคะ ในโลกยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ย หรือ การที่คุณ ไตรพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ว่าบางที SME ไม่ประสบความสำเร็จนั่งมีปัญหาบ้าง เพราะว่าอาจจะ ด้านแรกเลยก็คือว่าสินค้าและบริการของตัวเองเนี่ยมันไม่โดน
อืม
คือมันเหมือนเหมือนกับคนอื่น มันไม่มีความต่าง เพราะฉะนั้นเขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องมา ใช้บริการของท่าน แล้วก็ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าลองดูนะคะ อันนี้เนี่ย เป็นของผู้ประกอบการท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
อือฮึ
นะคะ เดิมทีเนี่ยเขาก็ขายเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่กล่องธรรมดา
นี่คล้ายๆกับถนนถลาง
อ่า ค่ะ แต่ว่าดิฉันจะบอกว่า
ตึก
เขาค้นหาเอกลักษณ์ว่า ทำยังไงคนจะจดจำสิ่งเขาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ในขณะเดียวกันเขาออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่
อือฮึ
อันนี้เป็นตึกในสไตล์ของชิโนโปรตุกิส ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ตนะคะ
อือฮึ
เขาเอาเขาเอาดีไซน์นี้ลงไปอยู่บน packaging หรือบนผลิตภัณฑ์เลย มันก็จะทำให้ดูสิคะ มันสวยงามนะคะ น่าซื้อ น่าหยิบ นะคะ แล้วก็ของก็พัฒนาด้วยนะคะ เราหรือลองดูตัวอย่างนะคะ
อันนี้คือหมายความว่าพี่เปียกทำให้เขา
อันนี้ก็เป็น ค่ะทำให้เขาออกแบบให้เขา
ออกแบบให้เขา ว้าว
นะคะ แปลงโฉมเราเรียกว่าแปลงโฉมให้เขาจากสินค้าธรรมดาธรรมดากลายเป็นสินค้าที่มีดีไซน์สวยงามนะคะเพราะฉะนั้นอย่างกรณีร้านกาแฟเนี่ยนะคะบางทีก็ต้องตกแต่งให้มันสวยงาม
อืม
แล้วก็มีรูปแบบมีดีไซน์นะคะ
นี่มาดูนี่ดีกว่า นี่น่าสนใจฮะ ผมชอบเนี่ย พี เอ็ม จี People Media Group Total เอส เอ็ม อี
Total SME Solution นะคะ
ก็เหมือนกับเป็นบริษัท consultant สำหรับ SME
คือเราเรียกว่าเราเราเป็นตัวช่วยเนาะ SME ตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นคือ consult นะคะ แล้วก็เริ่มดูว่าการของเขาเนี่ย ต้องการให้ช่วยทางด้านไหน นะคะ ถ้าเขาต้องการเรื่องแหล่งทุนเราเราอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องแหล่งทุนนะคะ ก็
อืม
ส่งต่อไปให้พันธมิตรนะคะ แต่ถ้าเขาต้องการ ปรับปรุงและก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ เราก็มีตัวช่วยให้ เขายังไม่มีหน้าร้านที่ดีเพียงพอเราค้าเราช่วยเขาค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะ หรือเราเตรียมความพร้อมนะ
แล้ว เขาจะต้องเอ่อ จ่ายพี่ยังไง
อ๋อ อันนี้เนี่ยเรามีลักษณะที่หลาย
ครับผม
ๆ บริการนะคะ อย่างถ้าเป็นเว็บไซต์เนี่ยเราให้เขา on ฟรีเลย
อือฮึ
นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเวลาที่ส่งของได้หรืออื่น ๆ ได้ อันนี้ก็มีการ sharing รายได้กันนะคะ หรือ อย่างกรณีของ ตอนนี้เราพัฒนามาเป็น Partnership Model คือหมายความว่าถ้า SME ท่านใดที่น่าที่สนใจนะคะ ก็ เข้ามาพูดคุยกับเรา
ได้ก็ได้ด้วยกันไปก็ไปด้วยกัน
ได้ก็ได้ด้วยกันใช่ บางทีท่านชำนาญเรื่องการผลิต เราชำนาญเรื่องการตลาด เราก็มาบิวแล้วช่วยท่านขาย แล้วก็ sharing กัน
นี่ผม
เขาเรียกว่า partnership model
ผมชอบโมเดลเขาเรียกว่า แบบไทยๆโมเดลไม่ได้เอาตัวรอดอ่ะ
ใช่ คือ
<laughs> ร่วมหัวจมท้าย
คือ ร่วมหัวจมท้ายสมัยก่อนเนี่ยเรารับเงินค่าโฆษณาเสร็จเราเลิก
อ่าร่วมหัวจมท้าย
แต่อันนี้ไม่ใช่ เราเอาท่านมาเพื่อสร้างท่านให้ขายได้ประสบความสำเร็จ แล้วถึง sharing ความสำเร็จร่วมกัน
ละ พี่เปียกเราไปดูไอ้นี่ไหม
เรามีตัวอย่างอันหนึ่งที่เป็นที่เป็น SME ในกลุ่มที่เป็นเราไปร่วมทำแบบนี้
อ่ะไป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 
จะได้เป็นตัวอย่างให้เห็น
ฮะ หมายถึงว่าเขาเขา เขาร่ำรวยแล้ว
ไม่ไม่ค่ะ อันนี้เป็นผู้ผู้เริ่มต้นเลย
อ๋อ
สำหรับการที่เอ่อ มี
ทำธุรกิจประเด็นเดียวครับต้องรวย
ต้องรวยค่ะต้องทำให้สำเร็จ
อ่าทำธุรกิจประเด็นเดียว
ค่ะ
เหมือนนักมวยต้องมีผลงานเป็นแชมป์โลก
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องสำเร็จ
เป็นแชมป์ใช่ประเด็นเดียว
เนี่ย อันนี้เป็น
อ่าสสวมีอะไรสสว่
อา นี่สสวกำลังจะมี เอ็ม โอ ยู นะคะ
นะครับ
กับทั้งสิ้นห้า ห้าสิบกว่าหน่วยงานด้วยกัน เพื่อที่จะร่วมกันที่จะช่วยเหลือ SME ในทุกๆมิติเลยลองดูนะคะ
อ๋ออ่ะ อ่ะช่วยให้เต็มที่ไปเลยอ่ะ
ในกรณีของ เนี่ย มันจะมี มันจะมีหน่วยงานภายใต้การสนับสนุนของสสวเนี่ย นะคะ มากมายเลยลองลองสัมภาษณ์อันนี้ลองสัมภาษณ์ท่านผอ
อ๋อนี่ท่านผอสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับ
นะ กองทุน หมู่บ้าน อ่า อันนี้นะคะลองดูเลยนะคะ
อ๋อ
ส่วนลด
ค่ะใช่เป็นโปรแกรม
ทำพี
อ่า
โอ เอส ครับ
ค่ะเป็น พี โอ เอส ค่ะ ช่วยให้ SME อะค่ะ สามารถบริหารร้านค้าได้ดียิ่งขึ้น
โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะใช่แล้วก็นอกจากจะรันบน พี ซี ได้แล้วค่ะ สามารถเชื่อมกับตัวมือถือนะคะ แล้วก็ต่อกับเครื่องรูดบัตรเครดิตได้เลยค่ะ
โอ
อื้ มเยี่ยมเลย
มีระบบ
ค่ะ
ไอ้ cash register
ค่ะลองดูอันอื่น
เครื่องบันทึกเงินสด
อ่าลองลอง
ค่ะนี่ค่ะ
อ่าลองดูนะ
อันนี้
ของบริษัทของบริษัทเอ่อ
คะเป็น solution ไหน
World Travel Design นะคะอันนี้นะคะ
อ่าอ่าอ่า
World Travel Design เราก็คือจะจัดนำเที่ยวทั่วโลกแล้วก็สิ่งที่เรา
อ่า
อันนี้เขาจะ
จะให้ตรงนี้ค่ะ
เขาจะ offer เรื่องตั๋วเครื่องบินแบบเป็นระยะระยะครับ
ค่ะ สิทธิประโยชน์
ในช่วงจัดเป็น
ค่ะ
ว้าว
เหมือนคล้ายๆเป็นเอ่อเหมือนแอร์เอเชียครับลดตั๋วเป็นช่วงๆเลย
อ๋อเวลาเราไปทำ business
ทำ business
ใช
matching
ใ
่
อ่า
ช่
ใช่
ต้องใช้เยอะอันนี้
ค่ะแล้วก็ส่วนลด
ใช่
สองเปอร์เซ็นต์สำหรับตั๋วเครื่องบินภายในประเทศทั้งทั้งในแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลก ส่วน
อ่า
ถ้าเกิดว่าโปรโมชั่นของเราสำหรับเอ่อนักธุรกิจที่ต้องการจะไปแบบ matching อะนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ต่างหากทั้งเรื่องที่พักด้วยนะคะ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ SME เรา go inter นะต้องบินไปบินมาเยอะ
อ่าฮะ
ต้องใช้ประโยชน์แบบนี้เยอะ
ครับเยี่ยมเลยฮะ
ได้ ค่ะ
อันนี้น้อง
เสร็จ
น้องคนนี้นี่
อ่าน้องคนนี้อะไร
ฟิกซี่อ่า
อ้าวอ่ะพิกซี่
ฟิกซี่นี่
ฟิกซี่
พิกซี่อะไร
Amazing
เลย
ครับพิกซี่
มากครับ
Easy Application ครับผมเป็นเอ่อตัวกลางที่เอาไว้ช่วยให้ผู้ใช้งานนะครับ เชื่อมกับเอ่อช่างซ่อมต่างๆที่อยู่ในบ้านครับก็คือ
โอ้
ตัวตัว
อ๋อ
ว้าว
ผมเนี่ยทำให้ช่างเนี่ยครับสามารถหางานได้มากขึ้นครับผม
โอ
เยี่ย้ม
ว้าว
อันนี้เราต้องใช้บริการเยอะมาก
เลย ใช่
แม่บ้านมีไหมฮะแม่แม่บ้านแอปแม่บ้าน
ซ่อมทุกอย่างมีแม่บ้าน
ซ่อมทุกอย่างที่อยู่กับบ้านครับ
มีล้างรถที่บ้านได้ด้วย
โอ
ว้าว
ครับ
้เยี่ยมเลยส่งบริการที่
มีล้างรถที่บ้านได้ด้วย
อืม
ครับ
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา
อันนี้ของของพี่เองนะคะพีเอ็ม
อ่ะของ People Media
จี
อ่า
People Media
อ่า พี เอ็ม จี แจกเว็บฟรีนะคะหนึ่งร้อยท่านแรกที่ลงทะเบียนกับทางสสวนะคะพอมาลงทะเบียนกับสสวปุ๊บนะคะ
งั้นเดี๋ยว
ก็จะได้เว็บฟรี นะท่านสามารถที่จะไปลองเปิดร้านค้าในโลกออนไลน์ได้เลย
ของพี่ของพี่ชื่อ Thailand Mall อ๋อออกทีวีด้วย
ค่ะ
ได้ออกทีวีด้วย
แล้วก็ได้ออกทีวีด้วย พี เอ็ม จีค่ะ
Thailand Mall
แนะนำสินค้าผ่านทางสถานีโทรทัศน์ Smart SME นำสินค้าขึ้นขายบน Thailand Mall แล้วก็มีโอกาสจับคู่ในต่างประเทศ
ผมรู้ละ
อ่า
โมเดลพี่คล้ายๆ เซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้ยไม่เราไม่เราไม่ได้อยากจะเทียบเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นอย่าไปยกดีกว่า
ไม่ no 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 ไม่ไม่ใช่ ไม่หมายความว่า
นะคะ
หมายความว่า
คือเราจะเป็นพยายามเป็น solution สำหรับ SME
ช่วยกับเขาช่วยเขาบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ไปกดหน่อย
เออ แต่ว่าออนไลน์ โอ ซีพี
อ่าซี
อ นี่ไงมา
พี โออ่าพอดีเลย
พูดไม่ทันขาดคำเลย
พี พี โอ ครับ
ฮะ
พี่พี่ปล่อยจะละ
อันนี้ก็ ครับผมตัวที่
นี่
offer มาครับก็ตอนนี้ก็
ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย เดินตาม